สวัสดีค่ะทุกคน Welcome guys to my channel LeeJay-Golf Finland. Today I talk about par three in golf course. What is it? I think you guys who play golf, you know already what is par three, par four, par five. But for the one who beginner or somebody who didn't play golf, so I will talk about that. ในการเล่นกอล์ฟแต่ละครั้งอะนะคะ เราจะเล่นกันที่ สิบแปด หลุม หรือบางทีเราจะเล่น เก้า หลุมก็ได้ แต่ว่าโดยหลักๆที่เราใช้เป็นมาตรฐานหรือแข่งทั่วไปอย่างเงี้ยก็จะเป็น สิบแปด หลุมนะคะ ซึ่งใน สิบแปด หลุมเนี่ยก็จะมีหลุมระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้นะคะ ถ้าระยะใกล้ๆเนี่ยที่มองเห็นตีด้วยเหล็ก ร้อยเมตร แปดสิบ เมตร หรือ เจ็ดสิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรก็ตาม แบบนี้ที่เห็นในคลิปนะคะ เรียกว่าระยะสั้นก็คือกำหนดไว้ว่าต้องตี
จากหมุดที่ยืนอยู่นะคะ ตีไปตกที่กรีนนี้นับหนึ่งครั้ง แล้วก็พัตจนกว่าจะลงหลุมอะค่ะ แบบนี้นะคะ จากหมุดด้านบนน่ะ เราจะมองด้วยตาก็จะเห็นว่ามันเป็นระยะสั้นหน่อย อันนี้อยู่ราวๆที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกับสิบเมตรนะคะ จากหมุดหน้าของผู้หญิง ก็คือตีจากหมุดเนี่ยมาตกที่กรีน แบบที่ป้าช่างกำลังตีอยู่ตรงนี้หนึ่งช็อตไปละ แล้วก็ไปตกที่กรีน อ่ะตกตรงไหนก็ไปพัตต่อตรงนั้นนะคะไป
พัตกี่ครั้งก็นับจำนวน
ถ้าพัตสองครั้งแล้วตีหนึ่งครั้งก็รวมกันเป็นสามใช่ไหม ก็นั่นแหละค่ะสามครั้งเรียกว่าพาร์ได้พาร์ แต่ถ้าเราตีทั้งหมดสี่ครั้ง พาร์มันสามใช่ไหม แต่ว่าเราตีไปสี่ เพราะฉะนั้นมันก็จะบวกหนึ่ง เรียกว่าโบกี้ ยิ่งบวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม บวกเยอะ แปลว่าตีเยอะ ตีจำนวนครั้งอะเยอะ คือตียังไงก็ไม่ลงหลุมสักทีอะ ในขณะที่บางคนตีครั้งเดียวช็อตเดียว ตีปุ๊บแล้วก็พัตลงหนึ่งครั้งก็ได้เบอร์ดี้ เพราะฉะนั้นนักกอล์ฟทุกคนนะคะ นักกีฬาเรามักจะเล่นเพื่อเบอร์ดี้อะค่ะ เวลาเราคุยกันก็จะแบบ เออ ขอให้ได้เบอร์ดี้เยอะๆนะ อย่างเงี้ยค่ะ แปลว่า เอ่อ เล่นเบอร์ดี้ก็คือจะต้องลบหนึ่งจากพาร์ ถ้าพาร์สามเราตีแค่สองครั้งก็เลยกลายเป็นลบหนึ่ง แต่ช็อตนี้ที่พี่ช่างกำลังพัตอยู่นี่คือ พัตครั้งที่สองก็รวมแล้ว เป็นสามครั้งเรียกว่าพาร์ เพราะว่าหลุมนี้กำหนดไว้ที่พาร์สามก็คือตีสามช็อตสามครั้งนั่นเองนะคะ